สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขาย 1 รายการนะคะ เป็นแทรกเตอร์รุ่นคูโบต้า L3608DT คันนี้นะคะ ขนาด 36 แรงม้านะคะ อุปกรณ์ชุดดันดินหน้าคู่ตัวนะคะ ผานพรวนใหม่จากค่าย CMT นะคะ แล้วก็จอบหมุนตราช้างนะคะ อุปกรณ์ครบมือเลยนะคะ ไปทางอำเภอน้ำปาดนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ คันนี้ลูกค้ามาสั่งจองไว้ที่ร้านแล้วก็ให้จัดส่งนะคะ ได้ฤกษ์รับรถนะคะ เช้าวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรานะคะ พรุ่งนี้เช้ารอรับพี่สีส้มคันงามคันนี้เข้าบ้านได้เลยนะคะ กับคูโบต้า L3608DT นะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ สินค้าสวย สภาพสวยเกรด A ตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ อุปกรณ์ครบมือเลยนะคะ ดันดินหน้าคู่ตัว ผานพรวนใหม่จากค่าย CMT นะคะ แล้วก็จอบหมุนตราช้างนะคะ ปลายทางอำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ รอรับได้เลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรานะคะ ร้านชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ โทร 0946022291 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์แม่ค้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เกี่ยวกับรถไถมือสองได้เลยนะคะ มาดูสินค้าตัวจริงปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ